เอาละครับกระซีผมมาพบกันแล้วผมรับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผม วันนี้เป็นตอนที่ 2787 ถึงตอนที่ 2788 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานที่ดีกว่าครับณหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงเจิ้นหยางได้เดินทางกลับมาที่หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงและในไม่ช้าเขาก็ได้รู้เรื่องราวของเมยอันเช่นจางเมยอันควรได้รับการบ่มเพาะจากพระราชวังไทชูและเธออาจจะไม่รับอนุญาตให้ทำการติดต่อกับโลกภายนอกดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะสามารถติดต่อกับเจ้าได้ปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้กล่าวขึ้นมาหวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นเจิ้นหยางได้ทำการพยักหน้าเล็กน้อยแต่ในกระดันหันปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเจิ้นหยางเจ้าควรจะทราบเกี่ยวกับผู้อาวุโสตงกวนแห่งหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงของพวกเราใช่หรือไม่ผู้อาวุโสตงกวนอย่างนั้นเตอข้ารู้ดีว่าความแข็งแกร่งในขอบเขตดาวสุขันแรกของเขานั้นมันไม่เร็วเธอเจิ้นหยางได้กล่าวขึ้นมาปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าผู้อาวุโสตงกวนได้ทำการอาศัยอยู่ในเมืองหลวงโบราณไทชนมาเป็นเวลาหลายปีแม้ว่าข้าจะมีความเข้าใจเพียงแค่เล็กน้อยแต่ข้าก็รู้มาว่าผู้อาวุโสตงกวนได้เข้าทำการศึกษากฎเกณฑ์ตาทรงสดภายในค่ายกลตาทรงสดอะไรนะค่ายกลตาทรงสดอย่างนั้นเตอเจิ้นหยางถึงกับรู้สึกตัวตึงมันเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาจะรู้จักค่ายกลตาทรงสดและเขาก็เคยเข้าไปศึกษาภายในที่แห่งนั้นเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งมันเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนื่องจากโควตาสำหรับการเข้าสู่ค่ายกลตาทรงสดมันมีค่าไปอย่างมากและจะต้องทำการแลกเปลี่ยนวัสดุหายากจำนวนมากเพื่อที่จะรับโควต้ามาและด้วยความช่วยเหลือของเมอานเขาสามารถทำการแลกเปลี่ยนโควตาได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและแม้กระทั่งเมอานก็ยังไม่สามารถเข้าไปได้หลายครั้งในขณะนี้ปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้กล่าวต่อว่ามันไม่เป็นไรถ้าหากเจ้าเข้าไปเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ผู้อาวุโสตงกัวได้เข้าสู่รูปแบบค่ายกลต่อทรงโซนมาแล้วหลายครั้งซึ่งมันต้องใช้วัสดุจำนวนมากแม้ว่าเราจะทำการรวบรวมวัสดุทั้งหมดในหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงพวกเราก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แม้แต่ครั้งเดียวแต่เขานั้นไม่ได้มีความสนใจและเลือกที่จะหยิบทรัพยากรเหล่านี้ออกมาครั้งแรกของเรา นอกจากนี้ผู้อาวุโสตงกัวยังเป็นเพียงแค่ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ปลุกพลังไปแล้ว6ครั้งเมื่อไม่นานมานี้แต่เขาสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตต่อสูงสุดได้ในเวลาอันสั้นและเขายังคงครอบครองความมั่งคั่งดังกล่าวซึ่งมันนับว่าไม่ธรรมดาไปอย่างยิ่งมันจะเป็นเรื่องปกติที่ข้านั้นจะสงสัยว่าผู้อาวุโสตงกัวได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่อย่างเช่นมรดกด้วยความมั่งคั่งที่ถูกทิ้งไปโดยผู้สูงสุดบางคนเต้นจาก็รู้สึกแปลกใจเช่นกันจริงๆแต่พรสวรรค์ของเขานั้นมันไม่ได้สูงเกินไปและเขาก็ทำการฝึกฝนมาถึงจุดนี้ด้วยการช่วยเหลือของเหมยอันเท่านั้นถ้าหากเขาไม่ได้มีโอกาสมากนักหลังจากที่เวลาผ่านไปให้ยาวนานเขาก็ควรจะสามารถฝึกฝนได้เพียงขอบเขตต่อสูงสุดในขั้นที่3เท่านั้นหากในอนาคตเหมยอันจะก้าวขึ้นสู่ระดับสูงเขาก็คาดว่ามันควรจะไกลเกินกว่าขอบเขตที่เขาจะสามารถต้านทานได้และในครั้งนี้ตัวตนของเหมยอันก็ยังไม่ได้กล่าวคำลาใดๆเขาไม่มีเวลาที่จะพูดคุยหรือคาดการณ์เกี่ยวกับตัวตนของเหมยอันแม้แต่น้อยในโลกใบนี้ความสัมพันธ์แห่งดาวมันไม่ได้คงอยู่ตลอดไปและพวกเขาทั้งสองก็ยังไม่ได้ให้กำเนิดตัวขึ้นมาดังนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาจึงไม่ได้มีความมั่นคงและถ้าหากเหมยอันทำการขับไล่เขาออกไปเขาจะทำอย่างไรภายในอนาคตแต่ถ้าหากเขาได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่มาด้วยตัวของเขาเองมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีท่านพ่อท่านคิดจะทำการโจมตีผู้อาวุโสตรงกวนอย่างนั้นเถอะเช่นอย่างได้ทำการสอบถามใช่แล้วปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงทำการพยักหน้าแม้ว่าในครั้งนี้จะต้องสูญเสียผู้อาวุโสของหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงไปคนหนึ่งแต่ในตอนนี้หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงก็มีผู้อาวุโสไม่มากนักมันไม่สำคัญหรอกว่าจะเหลือใครอยู่บ้างมีผู้อาวุโสเพียงแค่หนึ่งคนมันก็ถือว่าคุ้มค่าแรงได้ขอรับท่านพ่อเจิ้นหยางเองก็เห็นดูแต่ในตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่ท่านพ่อผู้อาวุโสตงกัวได้เข้าสู่รูปแบบค่ายกลต่อทรงโซนเราไม่สามารถเอามือตาในเมืองหลวงโบราณไทยชัวถ้าหากเราทำเช่นนั้นพวกเรานั้นจะต้องตายจะแน่นอนแน่นอนว่าเราจะไม่ทำเช่นนั้นเมื่อไรก็ตามที่เขาเอามาจากค่ายกลต่อทรงโซนเราก็จะส่งข้อความไปถึงเขาในทันทีโดยทำการบอกว่าหุบเขาแม่น้ำแท้จริงได้ค้นพบสมบัติที่น่าอัศจรรย์และเขาจำเป็นจะต้องกลับมาเพื่อทำการหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้และยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากเป็นคำสั่งของข้าเว้นแต่ว่าเขาจะทำการแปรพักตร์จากหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงมันก็มีแต่เขาจะต้องเดินทางกลับมาเท่านั้นปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้กล่าวขึ้นมาเอาละทำตามแผนการที่ท่านพ่อได้กล่าวขึ้นมาเต้นอย่างได้ทำการตอบกลับหลังจากที่ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง มันก็ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมเย่เทียนได้เดินทางออกมาจากค่ายกลต่อสูงสุดและเขาพร้อมที่จะโดยทองคำโลหิตต่อสูงสุดเพื่อเข้าสู่รูปแบบค่ายกลต่อสูงสุดต่อไปเพื่อที่จะทำการเข้าไปศึกษากฎเกณฑ์ต่อสูงสุดแต่ในเวลานี้ปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงก็ได้ส่งข้อความเข้ามาค้นพบดินแดนสมบัติและต้องการให้เรากลับไปประชุมอย่างนั้นเตอเย่เทียนสัมผัสได้ถึงความเร่งด่วนของข้อความจากปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงซึ่งมันเป็นคำสั่งที่ดูเผด็จการไปอย่างมากเขาถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อยเดิมทีเขาต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดต่อไปแต่ถ้าหากเขากลับไปเขาก็คงจะล่าช้าในการศึกษากฎเกณฑ์ต่อสูงสุดของเขาในครั้งนี้จะแน่นอนแม้ว่ารูปแบบค่ายกลต่อสูงสุดภายในปัจจุบันจะไม่ได้ช่วยเหลือเขาได้มากเท่าไหร่แต่มันก็ยังสามารถช่วยเหลือเขาได้อยู่ดีเรียนมันไปก่อนเราจะต้องเดินทางกลับไปยังไงซะเราก็ยังต้องการตัวตนของผู้อาวุโสในหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงอยู่เย่เทียนได้กล่าวไปในใจดังนั้นเขาจึงได้เดินทางกลับไปออกจากเมืองหลวงโบราณไทชั่วไม่นานหลังจากที่เขาออกมาจากเมืองหลวงโบราณไทชั่วเขาก็ได้มาถึงดินแดนแห่งหนึ่งและแห่งแดนนั้นความว่างเปล่าก็ได้เป็นไปโลกแห่งนี้ได้ถูกปิดกั้นโดยอาวุธที่ยิ่งใหญ่แผนที่แม่น้ำที่แท้จริงน้ำเสียงของเย่เทียนดูเย็นชาไปอย่างมากแผนที่แม่น้ำที่แท้จริงเป็นอาวุธตองสุดขั้นที่สามซึ่งเป็นอาวุธที่แข็งที่สุดของหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงมันสามารถทำการปิดกั้นความว่างเปล่าปิดกั้นทุกสรรพสิ่งและอยู่ในการครอบครองของปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงแต่ปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงนั้นแทบจะไม่เคยใช้งานแผนที่แม่น้ำที่แท้จริงแต่ในคราวที่แรกในตอนที่เขาเดินทางไปที่ภูเขาชนดินปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงก็ได้นำแผนที่แม่น้ำที่แท้จริงมาดูปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงนี่มันหมายความว่าอะไรเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงและเจิ้นจางได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับระเบิดพลังงานที่พุ่งพล่านออกมาผู้อาวุโสตงกัวเจ้าได้เข้าสู่รูปแบบค่ายกลทองสุดมาแล้วหลายครั้งภายในเมืองหลวงโบราณไทชั่วความร่ำรวยของเจ้านานเพียงพอที่ทำให้พวกเรารู้สึกตัวรึงตาข้าได้ทราบว่าเจ้าได้ทำการฝึกฝนในรูปแบบค่ายกลมาแล้วหลายครั้งดังนั้นขอบเขตกฎเกณฑ์ตามสุดของเจ้านานคงไม่ต่ำเกินแต่เจ้ามีรากฐานขนมพอในขอบเขตตามสุดขั้นที่หนึ่งเท่านั้นเจ้ายังคงห่างไกลจากการเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเราข้าขอแนะนำให้เจ้ามอบมรดกและทรัพย์สินทั้งหมดที่เจ้ามีให้กับพวกเราบางทีพวกเราอาจจะทำการปล่อยเจ้าไปปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้กล่าวขึ้นมาปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าจะทำอะไรบางอย่างกับผู้อาวุโส ในกรณีของเจ้าเองถ้าหากข้าแข็งแกร่งขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงไม่ใช่หรือเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาอย่างไม่ใส่ใจปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้ทำการหัวเราะเยาะเจ้าจะทำอะไรกับข้าก็ตามเมื่อเจ้านั้นแข็งแกร่งขึ้นบางทีเจ้าอาจจะออกจากหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงไปเมื่อไรก็ตามข้าจึงจำเป็นจะต้องทำการยกระดับความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อยกระดับหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงด้วยตัวเองเย่เทียนจึงกลับทำการถอนหายใจเขาต้องการที่จะส่งเสริมหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงจริงๆและแม้ว่าเขาจะจากไปภายในอนาคตเขาก็ยังคงจะให้ผลประโยชน์บางอย่างแก่หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงแต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงจะทำการตัดสินใจเช่นนี้แต่เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเช่นกันเพราะท้ายที่สุดแล้วความมั่งคั่งที่เขาแสดงออกมานั้นมันก็น่าทึ่งมากเกินไปและไม่น่าแปลกใจเลยที่ปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงจะรู้สึกอิจฉาถ้าหากเป็นขอบเขตเตาคนอื่นพวกเขาคงจะทำการเคลื่อนไหวเช่นกันเหตุผลหลักก็คือเขาโดดเด่นมากเกินไปในช่วงเวลานี้และมีผู้คนมากกว่าหนึ่งตนที่ได้ทำการจ้องมองเขาแต่อย่างไรก็ตามเขานั้นไม่ได้เสียใจเขาต้องการที่จะยกระดับกฎเกณฑ์ดาวสุดให้เร็วที่สุดเพื่อที่ร่างกายของที่แท้จริงของเขาจะสามารถโจมตีขอบเขตดาวสุดของแดกตาท่านพ่อมาลงมือกันเถอะเมื่อท่านทำการลงมือท่านจะสามารถสังหารมันได้ด้วยการโบกมือเท่านั้นเต้นอย่างได้ทำการกล่าวเร่งราว ตุ้มพวกเขาเริ่มลงมือให้ทันทีแม้ว่าจะอยู่ในขอบเขตดาวสุดขั้นที่สองแต่เย่เทียนก็ยังสามารถต้านทานได้แม้ว่ากฎเกณฑ์ดาวสุดของเขานั้นจะทรงพลังไปอย่างมากแต่ร่างกายเคารพของเขานั้นมันก็สามารถใช้ได้เพียงพลังศักดิ์สิทธิ์ต่อสูงสุดในระดับอ่อนแอได้เท่านั้นซึ่งมันสามารถที่ได้กับขอบเขตดาวสุดขั้นที่สองในระดับทั่วไปถึงแม้มันจะไม่อ่อนแอแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะชนะปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงและตัวตนของเจิ้นหยางตาแต่อย่างไรก็ตามร่างกายเคารพของเขาจะไม่ตกตายโดยง่ายเนื่องจากร่างกายเคารพนี้มีสมบัติล้ำค่าอย่างมากมายซึ่งมันจะไม่สามารถสูญหายได้เขาจำเป็นจะต้องยื้อเวลาจนกว่าร่างกายเคารพที่แท้จริงของเขาจะมาถึงปุ้งปุ้งปุ้งเย่เทียนได้ทำการต่อสู้กับตัวตนทั้งสองและตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบในทันทีแต่ด้วยการอาศัยทักษะหอกเตาสูงสุดเพื่อทำการต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะถูกสังหารในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อเต้นดาและปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้เห็นว่าเย่เทียนกำลังจะใช้พลังศักดิ์สิทธิ์เตาสูงสุดและขอบเขตกฎเกณฑ์เตาสูงสุดของเย่เทียนนั้นก็เหนือไปกว่าพวกเขาไปไกลไปอย่างมากพวกเขาก็ตกตะลึงในทันทีพลังศักดิ์สิทธิ์เตาสูงสุด พวกเขาทั้งสองไม่อยากจะเชื่อแม้สักนิด มีเพียงไม่กี่คนในขอบเขตตองสุดขั้นที่สองที่สามารถที่จะสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ตองสุดขึ้นมาได้ซึ่งมันต้องใช้เวลานานไปอย่างมากในการสร้างสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกับปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงและเจิ้นจางพวกเขาต่างก็ไม่สามารถที่จะสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ตองสุดขึ้นมาได้มีเพียงเมยอันเท่านั้นที่สร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ตองสุดขึ้นมาได้แต่สำหรับผู้โสตงกัวเขาใช้เวลาเพียงไม่นานก็กลายเป็นขอบเขตตาสูงสุดแล้วเขาจะสามารถสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ตองสุดได้อย่างไรโอกาสของผู้โสตงกวนนั้นมันไม่อาจจะสามารถจินตนาการได้เลยทั้งปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงและเจิ้นจางต่างก็รู้สึกตื่นเต้นพวกเขาได้คิดถึงโอกาสที่พวกเขาจะได้รับมาจากผู้โสตงกัวซึ่งพวกเขาเก่งว่าตัวเองจะสามารถยกระดับอย่างก้าวกระโดดได้อย่างง่ายดายเข้าสู่ขอบเขตตองสุดขั้นที่3และขอบเขตตองสุดขั้นที่4และมันอาจจะไม่เป็นขีดจำกัดของการฝึกฝนของพวกเขาด้วยซ้ำเมื่อคิดถึงเรื่องนี้พวกเขาอยากที่จะสังหารเย่เทียนให้เร็วยิ่งขึ้นเวลาได้ผ่านไปช้าๆและในที่สุดร่างกายของที่แท้จริงของเย่เทียนก็เดินทางมาถึงและในตอนนี้ทุกอย่างที่ได้สัมผัสก็ได้สลายหายไปอย่างสิ้นเชิงปุ้งความว่างเปล่าได้ถูกฉีกกระชากออกจากกันและเขตแดนกติกาที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยแผนภาพเป็นน้ำที่แท้จริงก็ได้ถูกฉีกกระชากออกจากกันโดยตรงทันใดนั้นเย่เทียนก็ได้เดินทางเข้ามาขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ปลุกพลังไปแล้วเก้าคันอย่างนั้นเถอะปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงถึงกับต้องตัวตรึงผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเพียงแค่คนเดียวการที่จะมาทำการช่วยเหลือผู้โสตรงกลอย่างนั้นเถอะแต่ในวินาทีต่อมาเขาก็สามารถรับรู้ได้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงผู้นี้สามารถทำลายอาณาเขตที่สร้างขึ้นมาจากอาวุธตอนสุดขั้นที่สามอย่างแผนที่แม่น้ำที่แท้จริงได้ในขณะนี้เจิ้นจางได้เข้าไปทำการจัดการกับร่างกายของที่แท้จริงของเย่เทียแต่อย่างไรก็ตามทันทีที่พวกเขาต่อสู้กันเขาก็ได้พ่ายแพ้ในทันทีตุ้มแสงจากทักษะเตาทรงสดได้ทะลุชุดเกราะของเจิ้นจางอย่างรวดเร็วและครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาก็ได้หายไปภายในความว่างเปล่าและร่างกายของเขาก็ค่อยๆที่จะสลายหายไปด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวมันก็สามารถที่จะทำลายเจิ้นจางที่อยู่ในขอบเขตขั้นสูงของขอบเขตตองสุดขั้นที่สองให้หมดสิ้นตานี่เป็นตัวตนที่ยงโคพันในขอบเขตตองสุดขั้นที่สองอย่างแท้จริงไม่นาน ปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงพยายามที่จะไปใช้งานแผนภาพที่แท้จริงเพื่อทำการปิดกั้นเย่เทียนและป้องกันไม่ให้เย่เทียนทำการสังหารเจิ้นจางที่เป็นลูกชายของเขาแต่อย่างไรก็ตามมันนั้นก็ได้ไปโจตุ้มพลังของแผนที่แม่น้ำที่แท้จริงได้ถูกทำลายลงและก็มีการโจมตีครั้งหนึ่งได้ตะรกออกปากปุ้มเจิ้นจางได้ตกตายทันทีในขณะนี้ปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงได้เผาผลาญพลังงานทั้งหมดและสาบานที่ทำการสังหารเย่เทียนแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะใช้พลังงานทั้งหมดที่มีแต่เขาก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เทียนหอกจำนวนในเบ็ดทั่วได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทำลายแผนที่แม่น้ำที่แท้จริงให้กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากนั้นก็ทำการจ้วงแทงร่างกายของปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงให้สลายหายไปและทำลายพลังชีวิตของเขาจนหมดสิ้นช่องว่างความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นมันยิ่งใหญ่มากเกินไปและการทำทั้งหมดของปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงมาก็แทบจะไร้ความหมายหลังจากทำการสังหารปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงและตัวของเจิ้นจางเสร็จสิ้นเย่เทียนก็ได้เอาสมบัติทั้งหมดของพวกเขาและจากไปอย่างรวดเร็วในครั้งนี้เขาจะไม่เดินทางไปที่หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงสำหรับเขาหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไปแม้ว่าเขาจะทำการสังหารปรมาจารย์หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงหรือไม่ก็ตามเขาก็จะไม่กลับไปที่หุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงในเร็วนี้แต่แน่นอนว่าเขายังคงจะใช้ตัวตนของผู้อาวุโสแห่งหุบเขาแม่น้ำที่แท้จริงเพื่อเข้าสู่รูปแบบค่ายกลต่อสูงสุดและทำการศึกษากฎเกณฑ์ต่อสุดต่อไปซึ่งเขายังไม่สามารถละทิ้งตัวตนดังกล่าวตากลับไปที่เมืองหลวงโบราณไทชูกอเย่เทียนได้เดินทางกลับมาแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทันการเปิดคืนของค่ายกลต่อสุดในครั้งนี้แต่แน่นอนว่าเขาจะทำการฝึกฝนอยู่ในที่นี้สักพักรอจนกว่าการเปิดขึ้นขั้นต่อไปจะเดินทางมาถึงและหลายปีก็ได้ผ่านไปเพียงพริบตาเดียวเวลานับพันปีของยุคตองสุดก็ได้ผ่านไปในขณะนี้ในที่สุดเย่เทียนก็ได้สร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ตองสุดขึ้นมาตาซึ่งแม้รับการทำให้สมบูรณ์แบบโดยกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดและเขาจะเรียกเหม็นป่าการเคลื่อนไหวต่อสูงสุดระดับพลังของพลังศักดิ์สิทธิ์ตองสุดนี้มันเพิ่มขึ้นไปอย่างมากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้และมันยังได้เพิ่มความแข็งแกร่งของเขาเป็นอย่างมากอีกด้วยในช่วงเวลาหลายแสนยุคต่อสูงสุดเขาได้สร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ต่อสูงสุดขึ้นมาที่แท้จริงสิ่งค่อยๆเข้าใกล้ขอบเขตพลังขีดจำกัดของเขาถ้าหากเขาต้องการที่จะยกระดับต่อไป เขาก็คงจะสามารถทำได้เพียงทำให้ร่างกายของเขานั้นยกระดับไปยังขอบเขตตองสุขันแต่นอกจากนี้การที่เขาเข้าสู่ค่ายกลตองสุครั้งแรกของเราในทุกครั้งที่เขาไม่อยู่เขาก็กลายเป็นคนที่โด่งดังในเมืองหลวงโบราณไทยชนไปแต่ชื่อเสียงที่เขาได้รับนั้นมันไม่ได้ดีเลยพวกเขาเรียกตัวตนของเย่เทียนว่าเป็นแกะอ้วนและมีขอบเขตตองสุดหลายคนที่ทำการจ้องมองมาที่เขาและแม้แต่ขอบเขตตองสุกันที่สามก็ยังจ้องมองมาที่เขาเช่นกันอาจจะกล่าวได้ว่าร่างกายเคารพตรงกลของเย่เทียนนั้นจะต้องถูกฆ่าอย่างแน่นอนถ้าหากเขาออกจากเมืองหลวงโบราณไทชัวแต่เย่เทียนไม่ได้จากไปโดยพระราชวังไทชูที่ตั้งอยู่ในเมืองหลวงโบราณไทชัวมันจึงไม่มีขอบเขตตองสุคนใดก็จะก่อปัญหาและโดยไม่รู้ตัวหลังจากที่ผ่านไปช่วงประมาณหนึ่งในเวลานี้แค่กลตะทรงสดมันได้รับประโยชน์สำหรับเขาแต่และกฎเกณฑ์ทางสุขของเขานั้นก็ได้มีความแข็งแกร่งไปถึงระดับหนึ่งณเมืองหลวงโบราณไทชัวอนุสาวรีย์โบราณแห่งกฎเกณฑ์ตะทรงสุดเย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้เขาจะทำการทดสอบกฎเกณฑ์ทางสุขของเขาว่าอยู่ในขอบเขตใดเย่เทียนได้ยืนอยู่ภายในความว่างเปล่าภายในอนุสาวรีย์โบราณกฎเกณฑ์ตะทรงสุดและได้ปลดปล่อยกลิ่นอายต่อทรงสุดออกมาจากนั้นการทดสอบก็ได้สิ้นสุดลงในไม่ช้าลำดับที่9ขอบเขต92เมื่อเห็นขอบเขตตองสุดนี้เย่เทียนก็จะสงบไปอย่างมากและไม่ได้ตื่นเต้นมากเกินไปภายในอดีตเขาไม่รู้จักการแบ่งแยกของขอบเขตกฎเกณฑ์ต่อทรงสุดและในความเป็นจริงขอบเขตกฎเกณฑ์ต่อทรงสุดหลายตนก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เช่นกันแต่ก็บังเอิญที่เขาได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายของกฎเกณฑ์ต่อทรงสุดดังนั้นเขาจึงสามารถระบุได้กล่าวกันว่ากฎเกณฑ์ต่อทรงสุดที่พวกเขาเข้าใจภายในปัจจุบันนั้นมันเป็นเพียงแค่สาขาของกฎเกณฑ์ต่อทรงสุดเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่เขาเข้าใจก็คือกฎเกณฑ์ต่อทรงสุดอันดับที่9และเมื่อกฎเกณฑ์ต่อทรงสุดอันดับที่9เข้าสู่ขอบเขตความสมบูรณ์แบบ 100% เท่านั้นเขาถึงจะสามารถสอดส่องกฎเกณฑ์ต่อทรงสุดอันดับที่8ได้ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถมองเห็นมันได้ในเวลาปกติและเมื่อขอบเขตของเขาได้รับการยกระดับต่อไปเขาจึงจะสามารถมองเห็นความจริงของสวรรค์และโลกได้ กฎเกณฑ์ต่อสุดอันดับที่8นั้นมันไกลเกินกว่ากฎเกณฑ์ต่อสุดอันดับที่9แต่การทำลายพัฒนาการดังกล่าวนั้นมันก็ยากเกินไปเช่นเดียวกับค่ายกลต่อทรงสดกฎเกณฑ์ที่ถูกวางไว้ภายในที่แห่งนี้ก็เป็นเพียงกฎเกณฑ์ต่อสุดขั้นที่9เช่นกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ ที่จะทำการศึกษากฎเกณฑ์ทางสุดอันดับที่ 8 ภายในค่ายกลตะทรงโซดเช่นเดียวกับพระราชวังไทชู มีตัวตนที่แข็งแกร่งที่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสุดอันดับที่ 8 แต่คาดว่าผู้ที่แอที่สุดนั้นมันคือสปาร์ตาที่เป็นอาชีพะในขอบเขตทางสุดกันที่ 4 ส่วนจะมีคนที่สามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ทางสุดอันดับที่ 7 ได้หรือไม่นั้นมันควรจะมีเพียงแค่การดำรงอยู่ในขอบเขตทางสูงสุดขั้นที่ 6 ที่สามารถครอบครองกฎเกณฑ์ทางสุดขั้นที่ 7 ตาจุดประสงค์ภายในปัจจุบันของเย่เทียนก็คือการยกระดับกฎเกณฑ์ทางสุดอันดับที่ 9 ให้ไปถึงขอบเขต100%จากนั้นเขาจะทำการศึกษากฎเกณฑ์ทางสุดอันดับที่ 8 ต่อไป แต่ภายในปัจจุบันเขายังไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนเราจากนี้เราจะต้องทำการยกระดับไปยังขอบเขตทางสุดคันธเหตาเพื่อที่เราจะมีความหวังได้รับสมบัติดีๆมายิ่งขึ้นเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเขานั้นต้องการที่จะยกระดับไปยังขอบเขตทางสุดขั้นหนึ่งภายในอาณาจักรภูเขาชนดินเมื่อร่างกายที่แท้จริงของเขาสามารถยกระดับผ่านไปได้พลังของเขาก็จะพุ่งสูงขึ้นและเขาสามารถจะจัดการกับตัวตนที่เป็นประหลาดอย่างกองชนดินตาภายในปัจจุบันเขาเองก็รู้เกี่ยวกับคุณค่าของสมบัติประหลาดเหล่านี้เช่นกันสรุปว่ามูลค่าของมันนั้นน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากแต่เป็นเพราะความแข็งแกร่งของพวกมันที่แข็งมากเกินไปดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดที่มักจะทำการครอบครองพวกมันและสมบัติประหลาดเหล่านี้ก็มีอยู่ในเฉพาะดินแดนประหลาดเท่านั้นสิ่งแปลกประหลาดในดินแดนแปลกประหลาดแห่งที่เก้าหุบเขาชนดินทันเป็นดินแดนที่แอที่สุดแต่ก็ยังมีความหวังที่สามารถสังหารมันได้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นไปอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ